เรียบร้อยไม่ได้ขา เอ้ยไม่ได้เท้า
ขาบานไทย ไซโย
หมาป่าไอ้เหี้ยเพื่อนโลกหมาป่ามาโอ้ย โหเพื่อนจะตายอยู่แล้วนั่น เพื่อนก็สู้นะถึงแม้จะตายอยู่แล้ว
อยากคราฟเตียงนอนมากเลย
เออมึงอยากข้ามวันเหรอมึงอยากข้ามวันเหรอ
ต้องตัดไม้ ใช่ ต้องตัดไม้ให้ได้20ท่อน
มึงอยากข้ามวันเหรออยากข้ามวันจากวันที่2เป็นวันที่4เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยรอด้วย trader โหไฟฉายเก่ากูมีแล้วกระสอบดีกูยังไม่มีขวานดีกูมีแล้ว ได้รับกู๊ดแตก เนื้อกูเนื้อหิวเนื้อหิวเนื้อ หิวเนื้อ กัด
เฮ้ยเนื้อใครเนี่ย กินดีกว่า
เนื้อกู
เอ้าเนื้อมึงเหรอ มึงเอาเนื้อมึงมาย่างเหรอเนี่ย
หิวหมาป่าเนื้อของกู
ตอนนี้มือกูเย็นมากเลย
กูก็เรียนเอาจริงทุกคนคิดว่าเราอยู่ในป่าร้อนใช่ไหมแต่ชีวิตจริงคือเราแบบ
หนาว
ใส่เพราะเราอยู่ในห้องแอร์สตูดิโอของเรา เฮ้ยมีคนอัปเดตมาอันรหัสต่ำแล้ว
มาอนาถตาม <laughs> คอยดูโต๊ะคราฟด้วยว่าเอาไอ้นี่ตัดไม้ได้กี่ท่อนนะ
หนึ่งท่อนสองเหล็ก หนึ่งท่อนสองเหล็ก ที่เดี๋ยวเอาไปอัปเดตหมดแล้ว มีกับดักหมา
ว่าตัดได้กี่ท่อนนะสองเองเหรอวะ กูก็เอามาตั้งเยอะนะมันยังสองอีกเหรอ
2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 รู้อย่างนี้กลัวเลย เกินกลางคืนแค่2 นาที วัด อบ
กูข้าม
อบ โอ้ ยโอ้โหหันหัวโคตรเก่ง
กูว่าแล้วไม้กูหายไปไหนหมด
เอาไปมีเพื่อนเอาไปเผา อ๋อ เอาไปอัปเดตแล้วก็เอาไป ทำอย่างอื่นนู่นนี่ โอเคมีเพื่อนใส่ไม้ทีแล้ว แต่มันก็ยังไม่พอ กวางเนี่ยมีกวางไหม อยากเห็นกวางเขา กวางเขามันอยู่กลางเขาจริงไหม
เติมแบตไฟฉายต้องเอาไฟฉายส่องเข้าไฟ
ใส่
อะไรวะเนี่ย
เอากูเหาทิ้งไฟสาย เออจริงด้วยว่ะ แม่งไม่ลด
ไดโน่ โว้ เช้าแล้วกูไม่ต้องการปืนเหนือเลย
กูต้องการหีบ
กูต้องการตัดไม้แค่นั้นแหละ แล้วมึงก็เอาขวานดีมาให้กูด้วย
โอเคถ้ากูล่าได้นะ
กูจะครับเตียงนอนให้ข้ามวันข้ามคืนไปเลย กูไปวัดกางเกงจนกางเกงกูหมด จนเวลาพักหมดอ่ะ
ต้องพูดถึงด้วยต้องพูดถึง ให้ YouTube ด้วยเหรอเนี่ย ต้องพูดถึงด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ไง ไอสัตว์ กูไปวัดกางเกงที่โรงเรียนมาง้อเวลาเกือบหมดอ่ะโอ้ย
อุ้ยได้ถุงดี
เพลงขึ้นแล้วอ่ะ
อุ้ยได้ถุงดี ได้ถุงดีเดี๋ยวไปเอาให้มึงแล้วกัน
แค่มา20 อันยังเบาๆ
โอเค
โอ้เดินทะลุต้นอ้อ
เดี๋ยวกูเอากระสอบดีไปให้มึงแล้วกันนะ เอากระสอบดีไปให้มึงภารกิจ
ไม่ใช่มึงจะตายก่อนนะ
แถวนี้ไม่เห็นมีหมาป่าเลยวะ เอาไปโอ๊ยโอ้โหยโอ้โหยติดโอ้โหยติดยาว เอาไปเอาไป
นะโอเค เอา
โอเค
ตัดไม้ทำลายป่า เมื่อกี้กูเห็นกระต่ายกระโดดเข้าไปในน้ำด้วย
กูสะ เอาเหลือแค่3 คน3กูมาตัดไม้3กูมาตัดไม้มึง
ตัดไม้ทำลายป่า
แต่จริงๆเคยทำไหม ไม่เคยแค่เกมนะ
ไม่ ตัดไม้ทำลายป่า
แค่เกมนะครับอย่าไปลอกเลียนแบบจริงๆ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 
ตัดไม้ทำลายป่า
หยุดพูดได้ยัง ไป ขอกินเนื้อกระต่ายก่อน
แล้วตัดไม้ได้15 อันนะจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บจับจับก๋วยจับ
ก๋วยจับเกี่ยวกับก๋วยจับอยากกินเหรอให้แม่กูทำให้กินไหม
อุ้ยมีเตียง แบบใหม่
เฮ้ยเอาไม้อีกอัน5 อันเลยเหรอ
ไม่ เอาแค่เหล็กแต่เราเหล็ก5 อันแต่เรามีเหล็กอยู่10 อัน
ไปทำเลย ทำได้กี่อัน
ทำได้แค่1 อันมันจะเพิ่มอีก1 อัน วันมันจะบวกอีก1แล้วเราไม่ต้องเล่นเลยวันนั้น วางเลยไหม
วางเลย
มีคนสร้างกับดักไว้ ตั้งใหม่ มันจะตายเพราะไอ้นี่โอ๊ะ จับหัวมึงมึงจะได้ตบหน่อย
เกมนี้ไฟฉายสว่างจริงนะ
ไฟฉายเหมือน RPG อะ
ไม่เหมือนเกมผีบางเกมเลยวะ
ที่มันเหมือน
เฮ้ยซูมเข้าได้นี่หว่าลืมเลย ถนัด
เอาสร้างเข็มทิศด้วย
มันต้องใช้ไม้ไหม
ไม่ต้องใช้แค่ใช้เหล็ก ไปสร้าง
กูต้องการสร้างเตียงเก่าเว้ย
เตียงเก่าๆ เตียง ยูโรสโก้ ที่ไม่สปอนนะครับ แค่พูดเฉยๆสโก้บาย ว้าวว้าวว้าวบายบาย
เอามันปั่นไม่ได้เหรอวะ
กลับแล้ว
ขี้ขลาด
เฮ้ยไม่
ไม้มาจากไหนฉันต้องการไม้ ใครไปตัดมาวะ
เออ
โอเคต่อไปก็เตียงของกู
คูณ 3
ทำไมไม้กูเหลือเก้าทำไมไม้กูเหลือ9 อันวะไอ้เหี้ย
มึงวันที่6แล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมไม้กูเหลือ9 อันวะ10 อันแล้วเมื่อกี้กูสัตว์ได้17โอ้ยสัตว์
ไม่รู้ แต่ ที่แน่เมื่อวานวันที่3ใช่ปะ
ใช่
แล้วกูใส่เตียงใช่ปะ แล้วกูใส่เตียงใช่ปะ แม่งเพิ่มไป3แม่งเพิ่มอีก3 วันเป็นวันที่6เลย ต่อไปก็ต้องวันที่9
กูตัดทีเดียว2 ต้นเลย
โอ้โห
โอ้โหเต็มเต็ม ตัดไม้ทำลายป่า อุ้ยก็ได้บล็อกมาด้วย Minecraft
โอ้ยไม้16อันแล้ว
เร็วจังเลยวะ
<laughs> ฝนตก โหตอนนี้ไฟเราต้องการ ไหมต้องการไม้เป็นอย่างมาก
แล้วกูกำลังสะสมไม้เอาเตียงด้วยไง
อ้าว
เอ้ยบล็อกไม้ว่ะ
โอ้ย
เอ้ยไอ้บ้า
อย่าเดี๋ยวกูสร้าง ไปในที่เก็บไม้ก่อน มึงเอาไปในที่เก็บไม้อยู่นี่อยู่นี่มึงดูที่เก็บไม้อยู่นี่
ทำไมไม้กูกลายเป็นสีดีวะ
เฮ้ยมึงอย่าเอาไปเผาไม่งั้นมันจะลดลงเอามาเก็บนี่เอามาเก็บ
อ้าว เอ้า กูเผลอเดินผ่านอะ
เรียบร้อยมึงเอามาเก็บนี่ก่อนนี่นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้มีที่เก็บไม้อยู่มึงดูดิ นี่ นี่มึงดูก่อนโอ้โหไม่ดูล่ะ
กูเอวไอ้สัตว์
มึงอย่าพูดคำหยาบ
แล้วไม้ที่กูไอ้นี่ไว้ล่ะ
ไม่รู้ขอต่อ part